มีเรื่องคุยกับลูกค้าก่อน นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าบางครั้งแบรนด์มันก็มีปัญหาเรื่อง Product นะครับบางทีมีเรื่อง reputation บางทีมีเรื่อง image บางทีมีเรื่อง identity เราต้องทำการตรวจสุขภาพแบรนด์ให้เจอนะครับเพราะฉะนั้นพอเรามีแบรนด์เนี่ยนอกจากจะสร้างใหม่แล้วให้เป็นเนี่ยผมว่าตอนสร้างใหม่มันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับสร้าง identity ที่แข็งแกร่งขึ้นมา แต่ว่าพอสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่ออยู่ในตลาดเราก็ต้องบริหารมันด้วย ว่าค้นให้เจอว่า equity อันไหนเนี่ยถูกโจมตีจะได้แก้ได้ถูกจุดนะครับ สามารถยืนหยัดอยู่ในตลาดได้ต่อไปนะฮะ สุดท้ายนะครับก็มีข้อแนะนำแล้วก็มี case study ให้ดูสั้นๆว่าถ้าจะทำ SME brand เนี่ยซึ่งเป็นอะไรที่มักจะไม่ค่อยมีสตางค์กันมากเนี่ยนะครับที่จะทำโฆษณาใหญ่ๆ แบบเมื่อสักครู่จะทำยังไงนะครับ จริงๆหลักการเนี่ย มีอยู่ว่า หลายคนเนี่ยทำโดยไม่มีกลยุทธ์นะครับบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะทำให้แบรนด์แข็งแรงได้เนี่ยนะฮะต้องมี กลยุทธ์ที่วางไว้ long term แล้วก็ค่อนข้างแข็งแกร่งเป็น backup นะครับเอาให้ชัดเจนว่าแบรนด์นี้จะขายอะไรนะครับอย่างที่ยกตัวอย่างเมื่อสักครู่จะขายรองเท้าความทนก็ต้องเกาะเรื่องความทนให้ชัดเจนนะครับ แล้วเสร็จแล้ว มันเป็น foundation นะครับเป็นแก่นที่จะต้องวางเอกลักษณ์เป็นอันดับแรก นะครับพอวางเอกลักษณ์เสร็จเนี่ยนะครับการที่จะหาได้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าส่วนมากผู้ประกอบการ SME ส่วนใหญ่ ก็อาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์อย่างจริงจังเป็นขั้นตอนนะครับสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอก็คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันเหมือนกับว่าลองมาทำงานร่วมกันเป็น pilot test นะครับเราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง และทางเจ้าหน้าที่ของสสวเองก็เรียนรู้ตรงส่วนนี้นะครับทาง SME เองก็เรียนรู้ และต่อมา ก็เป็นเคสตัวอย่างขึ้นมาได้ เห็นได้ข่าวว่าทางนี้อยากทำตั้ง100แบรนด์นะครับ <laughs> ในช่วงแรกลอง10แบรนด์ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็มาทำร่วมกันแล้วก็สร้างขึ้นมาเป็น case study ที่ทำให้คนอื่นมีกำลังใจนะครับ แต่ว่าในช่วงต้นต้องชี้แนะละเอียดนิดนึงนะครับ แล้วพอเป็นเคสแล้วผมคิดว่าทุกคนเรียนรู้เพิ่มขึ้นทั้งเจ้าหน้าที่ของสสวเอง แล้วก็ทางผู้ประกอบการนะครับ ที่อาจจะเป็นศิษย์รุ่นแรกที่มาสร้างแบรนด์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วมาทำกลยุทธ์ให้แข็งแกร่งนะครับผมว่ามันยากที่จะมาพูดจบต่อให้มี 2 วันเต็มแล้วผมมาพูดให้ฟังนี่นะครับ แต่ถ้าไม่ลงมือปฏิบัติการเนี่ยก็จะยากที่จะทำเป็นจริงๆ เพราะมันมีรายละเอียดเยอะ แล้วก็ในแต่ละสินค้าแต่ละประเภทแต่ละ category เนี่ยจะมีburden ที่ต่างกัน นะครับ บางอันมีคู่แข่งเยอะ บางอันมีคู่แข่งน้อย บางอันแข่งกันเองอยู่ในหมู่ SME บางอันต้องแข่งกับแบรนด์ต่างชาติ บางอันต้องแข่งกับแบรนด์ระดับโลกด้วยซ้ำขึ้นอยู่กับ Product นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเริ่มมักจะเริ่มต้นทำธุรกิจกันเนี่ยนะครับ เรามีความจำเป็นต้องทำเป็นเวิร์กช็อป นะครับ เป็นปฏิบัติการของแต่ละแบรนด์เลยว่าจะสร้างอะไรนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าที่เราเคยทำเนี่ยนะครับเราก็จะทำเป็น สตาร์ทด้วย Discovery Workshop นะครับก็คือ Workshop ที่จะมาค้นหา นะครับความรู้เกี่ยวกับตลาดนั้นเกี่ยวกับช่องทางที่จะสร้างแบรนด์ในตลาดนั้นให้เจอร่วมกันก่อนนะครับ คร่าวๆเนี่ยก็มี 4 ขั้นตอนด้วยกัน นะครับขั้นแรกเนี่ยเป็น Discovery Workshop นะครับซึ่งยังไม่ได้พูดถึงในวันนี้นะฮะแต่ว่าเป็นขั้นตอนที่มาหาความรู้เรื่องตลาดเรื่องคู่แข่ง นะครับเรื่องของผู้บริโภคร่วมกันแล้วก็ศักยภาพของเจ้าของแบรนด์ นะครับ4เรื่องสำคัญเลยนะครับ1คือตลาด2คือผู้บริโภคเป้าหมายนะครับ3คือคู่แข่ง แล้วก็4คือศักยภาพของ เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้านั้นนะครับต้องเอา4ความรู้นี้มาแชร์กันเพื่อที่จะมาวิเคราะห์ให้ได้ว่ามีจุดแข็งตรงไหนน่าจะเล่นตรงไหนนะครับแล้วสิ่งที่เราจะได้จาก Discovery Workshop คือแบรนด์ไอเดียนะครับผมย้ำว่ายิ่งเป็นแบรนด์เล็กยิ่งต้องมีไอเดีย นะครับปัญหาของผู้ประกอบการไทยวันนี้เนี่ยก็คือมักจะไม่ค่อยใช้ไอเดียมักจะเห็นคนอื่นขายดีแล้วทำตาม นะครับเช่นคนอื่นทำแชมพูขายดีอยู่ก็มักจะทำ packaging เหมือนเขานะครับวิธีทางเหมือนเขาแต่มีตังค์น้อยกว่าเขาก็จะสู้เขาไม่ได้ นะครับทำน้ำปลาอยู่ขวดน้ำปลาก็ต้องเหมือนเขาเหมือนในตลาดแล้วเอาไปวางข้างๆแต่มันก็สู้ทิพรสไม่ได้เพราะทิพรสเป็นแบรนด์ใหญ่ที่อยู่มานานแล้วนะครับเพราะมันไปทำเหมือนตั้งหน้าตั้งตามักจะทำเลียนแบบผู้นำนะครับจริงๆมันหาความแตกต่างของตัวเองไม่เจอและไม่มีไอเดียวันนี้เนี่ยจริงๆแบรนด์ที่อยากจะแตกต่างนะครับต้องหาไอเดียนะครับต้องพลิกไอเดียให้เจอ นี่คือสิ่งที่จะต้องหาให้เจอใน Discovery Workshop นะครับและสัปดาห์ถัดไปก็เข้าสู่ขั้น 2 3 4 นะครับขั้นที่ 2 ก็คือสิ่งที่คุยให้ฟังในช่วงแรกวันนี้ก็คือเราต้องสร้างเอกลักษณ์ของแบรนด์หรือกำหนด brand identity ให้ได้ว่า positioning ของเราคืออะไร personality คืออะไรแล้วก็ใช้แก่นของ brand identity ตัวนี้กระจายเข้าไปใน ทุกๆองค์ประกอบของแบรนด์ทุกๆประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ชื่อแบรนด์ packaging เวลาทำ display นะครับหรือถ้าจะทำโปสเตอร์โปรโมทมันหรือจะทำ PR หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันต้องมี identity ที่ชัดเจนก่อนนะครับอย่างที่ 3 คือเมื่อออกไปขายแล้วนะครับหลังจากนั้นเราต้องค่อยๆสร้างให้ equity ทั้ง 6 ของเราแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีการตรวจสุขภาพเป็นระยะนะครับเพื่อให้เห็นว่าเมื่อมีคู่แข่งใหม่ออกมาสุขภาพตรงไหนเราอ่อนแอลง Product อ่อนแอลงแล้วยัง Image อ่อนแอลงแล้วยังนะครับบริหารแก้ไขอยู่เรื่อยๆเหมือนกับเวลาต้องแก้ขวดกระทิงแดงแก้ Identity ของ TMB นะครับหรือว่าแก้ Reputation ของกรุงเทพประกันชีวิตเมื่อสักครู่มันต้องมีเรื่องต้องแก้อยู่ตลอดทุกๆปีนะครับลองแก้กันสักปีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยปีถัดไปก็แก้เองเป็นละนะครับก็สามารถทำด้วยกันได้แล้วก็เป็นการเรียนรู้นะครับและสามารถให้ผู้ประกอบการ อยู่ได้ด้วยตัวเองในอนาคต แล้วก็ เมื่อต้องการจะสร้าง identity แล้วโอเคเมื่อถึงระยะหนึ่งนะครับมันก็ต้องมี communication เกี่ยวกับแบรนด์ที่มากกว่าตัว packaging มากกว่าอะไรเนี้ยนะครับก็ต้องอาจจะต้องวางแผนกันไว้ ในปีถัดๆไปถ้ามีสตังค์มากขึ้นปีนี้มีเงินลงนิตยสารสัก3เล่มแล้วนะมีเงินลงสปอตวิทยุท้องถิ่นแล้วนะครับก็สามารถทำได้มันจะมี communication plan ยังไงและเนื้อหาวิธีการควรจะบอกยังไงนะครับแบ่งเป็นคร่าวๆน่าจะทำสัก4ขั้น ผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับเพื่อให้เห็นตัวอย่างที่ยกเนี่ยเป็น SME รายเล็กๆนะครับ เป็นอาหารสุนัข นะครับผมยกตัวอย่างให้ดูว่าถ้าเราจะสร้างแบรนด์เล็กๆให้แปลกจากคู่แข่งนะครับให้ต่างจากคู่แข่งเราจะต้องทำยังไงในระบบนี้นะครับอย่างแรกเลยคือเราต้องทำ Discovery Workshop นะฮะอย่างที่บอกว่าหาให้เจอก่อนว่าปัญหามันคืออะไรและโอกาสของเราอยู่ตรงไหนนะครับ D-Dog เนี่ย เป็นผู้ผลิตสินค้าเกี่ยวกับหมา นะครับจริงๆมีหมดมีทั้ง อาหารสุนัขมีทั้งแชมพูมีทั้ง กระดูกกระเดิกของเล่นนะครับมีหมดเลยทีนี้จะขายอะไร ต้องบอกว่าถ้าจะเน้น แชมพูมันอาจจะขายได้สัก2เดือนขวด กว่ามันจะหมดนะครับถ้าจะเน้นของเล่นสุนัขเป็นกระดูกแทะๆๆเนี่ยซื้อชิ้นหนึ่งอาจจะอยู่ไปจนหมา 3-4 ขวบเลยนะครับมันเป็นของที่ไม่ซื้อบ่อยดังนั้นของที่จะเป็น
ดูของที่ใช้ทุกวันอะอืม
รายได้ประจำ ที่สำคัญที่สุดของ D-Dogs เนี่ยต้องเป็นอาหาร
อืม
นะครับอาหารเพราะมันกินทุกวันกินหมดกินหมดกินหมดซื้อใหม่ตลอดเวลานะครับแต่พอเป็นอาหารเนี่ยนะครับเจอกระดูกเจอก้างชิ้นใหญ่ เพราะว่ามีแบรนด์ระดับโลกอย่าง Pedigree นะครับอย่าง Alpo นะครับ Alpo เป็นของ Nestle อยู่ซึ่งเป็นก้างชิ้นใหญ่เลย
ของหมาคน
ทีนี้ ทำยังไง 2ก็คือแบรนด์เล็กๆอย่างเงี้ยก็คือจะไม่มีเงินในการที่จะเข้า Modern Trade นะครับอย่างที่บอก entry fee แพงมากจะเข้าไปขายใน Tesco หรือเข้าไปขายใน 7-Eleven หรืออะไรเหล่านี้เนี่ยจะลำบากนะครับจะสู้แบรนด์ใหญ่ๆอย่าง Pedigree ซึ่งแบรนด์พวกนี้บางทีเขามีเงินซื้อในระดับที่เป็น Exclusive เลย คือสมมติเช่นถ้าคนจะเข้า 7-Eleven เนี่ยจ่าย 300,000 ก็เข้าได้นะครับแต่แบรนด์พวกนี้บางแบรนด์เนี่ย บอกว่าขอจ่าย2ล้านเลย และห้ามคู่แข่งเข้า คือบล็อกเลยนะครับเล่นกันอย่างนี้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแบรนด์ใหญ่เนี่ยน่ากลัวและผู้ประกอบการไทยมักจะเจอเรื่องนี้อยู่เสมอมันต้องรู้หมดเลยว่าจะเจออะไรบ้างนะครับก็อย่างที่คุยให้ฟังช่วงต้นว่าจริงๆมันหลักๆเนี่ยมันมี positioning กับ personality นะครับ Positioning ของ D-Dogs เนี่ยคืออะไร สมมติถ้าเราจะทำให้แตกต่างเนี่ยนะครับ เราควรจะวาง D-Dog ให้เป็นแบรนด์สำหรับคนที่ ต้องบอกว่าเอาให้ชัดเจนเลย ไม่เห็นสุนัขเป็นเพียงสัตว์เลี้ยง นะครับ เพราะว่าคนที่รักสุนัขมากๆเนี่ยถ้าไปทำงานวิจัยจะพบว่าเขาเห็นหมาเนี่ยเหมือนลูกเลยนะฮะ คือเรียกลูกทุกคำนะฮะ ตัวเองใช้แชมพูขวดละ60ซื้อให้หมานี่ขวดละ300นะครับ อะไรเหล่านี้เป็นต้นคือรักเหมือนลูกเลยนะฮะมองหมาเป็นคน